เพาะหนังบ่ครับ ผมละเบิ่งบ่เป็น
นี่ฝ่าย
แม่นบ่
หนังมันสิกรอบ
อ๋อ
หนังโลสามร้อย
อ๋อ โอ้คักแน่อีหลีครับพี่น้องครับตลาดช่องตาอูครับตลาดเห็ดเผาะเด้อมื้อนี้ครับเห็ดเผาะหลายหลายครับ สุดเล่งไปนี่ครับมีแต่เห็ดเผาะทุกเจ้าครับเริ่มต้นอยู่หนังบ่ครับเห็ดเผาะหนังอยู่บ่โอ้ยอ๋อโลเท่าไหร่แม่สามร้อยสามร้อยเริ่มต้นอยู่สามร้อยนะครับเนาะประมาณเนาะอ่าเป็นเหี่ยวเห็ดเผาะออกมาคนนะ
อันนี้คือขาวดีแท้ยังเข้าน่ะ
เห็ดเผาะไฟ
เห็ดเผาะไฟ เห็ดเผาะใหญ่เห็ดเผาะใหญ่เอาครับพี่น้องครับฮอดแล้วเด้อครับไปใจตลาดช่องตะอูครับเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ลานจอดรถของฝั่งไทยเราต้องข้ามด่านไปครับก่อนข้ามด่านด่านตรงนี้ก็บ่ได้เสียหยังนะครับบ่ได้เสียเงินแต่ว่าเราต้องเบิ่งกฎอ่านกฎอ่านป้ายอ่านกฎก่อนนะครับว่าเพิ่นให้ถือหยังบ่ให้ถือหยังนะเพิ่นจะมีติดอยู่นี่แหละครับของต้องห้ามมีหยังเพิ่นจะมีป้ายอยู่นี่นะครับไผมาก็หยุดอ่านเขาก่อน เอาจุดนี้เพิ่นมีรถซาเล้งบริการอยู่ด้วยครับโอ้ยคนหลายแห่งมาเนี่ยเอาสวนเสกันเพิ่นมาหาเห็ดเผาะครับพี่น้องโอ้มื้อนี้คนยังหลายแห่งครับแม่ได้หยังเนาะเนี่ยเห็ดเผาะบ่ครับ
บ่จ้า
อ่าอันบรรยากาศคักอีหลีครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับมาหลายรอบแล้วครับช่วงตะอูช่วงนี้เห็ดเผาะออกนะครับเห็ดเผาะออกหลายเดี๋ยวพาพี่น้องมารอเบิ่งเห็ดเผาะว่ามันจะโลจักบาทนะครับทางนี้มันจะมีทั้งเห็ดเผาะหนังแล้วก็เห็ดเผาะฝายเนาะครับปลาตัวนี้เครื่องคั่วบ่เนี่ย
แม่น
ได้เครื่องคั่วอยู่เครื่องคั่วพร้อมเอ้าผู้บ่าวหน่อย <laughs> เพิ่นห่มหยังกันเนาะทางนี้เนาะอ๋อเห็ดเผาะไหมเห็ดเผาะหยังครับเห็ดเผาะหนังบ่ร่วมกันจักหน่อยเนาะโลเท่าใดครับเนี่ยโลละสามร้อยบาทเท่านั้นครับโอ้ยังอ่อนๆอยู่เลย
อ่อนได้อ้ายไม่ใหญ่
อืมโอ้ยังอ่อนๆอยู่เลยครับเห็ดเผาะหนังเผาะฝ่ายโลละสามร้อยอ๋อทางนี้พี่น้องครับเห็ดเผาะนะ
ขีดแถมมาด้วยซะ
พี่ทั้งฝ่ายฝ่ายกับหนังร่วมๆกันมานะครับแต่ว่าโลละสามร้อย
เดี๋ยวมาแล้วค่ะ
เพิ่นเบิ่งจังได๋หนังคือฝ่าย
อืมมันรวมๆกันมาเนาะครับเนาะ โลละสามร้อยตอนนี้ครับพี่น้องครับอาตีโท
เป็นได้หนังกับ
ปีกแมนครับ
ว่าแต่หนังหนังถือเมื่อบ่ถือ
หอมๆเลยพี่น้องครับอ่อนๆหอมๆเลยไหมครับเห็ดใหม่ๆพร้อมเลยนี่ครับ ปาดงามๆเลยไหม โอ้โหครับในถุงบนกันแมน พี่ ทางนี้โลเท่าไหร่ไหมค่ะ สามร้อยคือกัน โลละสามร้อยบาท เห็ดเพาะหนังบ่ครับเนี่ย หอมหอมอยู่นะอ่อนอยู่เด้
จ้า
เห็ดเพาะหนังโลละสามร้อย
เอาจากโลโลละสามร้อยจ้ะ
โลละสามร้อยบาท
เอาซอยที่ละจ้ะ
ช่องตะอูมื้อนี้ครับ โอ้ยขายอีหลีเด้อเห็ดเผาะผู้ใดจะมาช่องตะอูนะครับช่วงนี้เห็ดเผาะหนัง จะร่วมฝ่ายในจังหน่อยนะครับพี่น้องครับมันก็จะมีร่วมฝ่ายอยู่ โลละสามร้อยบาทนะครับเริ่มต้นอยู่สามร้อยบาทครับ อาดขากแน่แท้เห็ดเผาะไหม ขากแน่อีหลีครับเห็ดเผาะทางนี้ครับ เห็ดเผาะหนังเห็ดฝ่ายนิดหน่อยนะครับพี่น้องครับโลละสามร้อยบาท แบบอ่อนๆเลือกได้ เลือกเอาได้นะครับพี่น้องครับ
ที่มาเขาเจ้าเลือกอึ่งเนาะมาสุดนี่เลือกเห็ดเผาะ
อืมมาชุดนี้เลือกเห็ดเผาะ โลละสามร้อยก็ถือว่า ก็ถือว่าพอรุ่นอยู่
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ตั๋วดอกเพิ่นก็ว่ามีฝ้ายแหน่ปนหนังแหน่ปนฝ้ายแหน่ธรรมดา
แม่นแม่น แม่นแม่นมันจะรวมๆในจังหน่อยได้อครับ
แต่ว่าคันเป็นหนังล้วนมันก็สิแพงแน่เนาะ
อืมแต่ว่าผู้ใดเลือกเป็นเนาะก็เลือกเอา
แม่นเพิ่นให้เลือกได้ครับผู้ใดเลือกเป็นเลือกได้
เพิ่นให้เลือกเพิ่นให้เลือกได้ครับ แต่ว่ายังอ่อนๆหอมๆเลย โอ้ย
งามๆเลย
งามคักเด้อครับพี่น้องครับ ซิมได้บ่ฮะ
ซิมได้แต่กินได้ก็กินเพิ่นให้ซิมอยู่
แม่นบ่แม่ค้าซิมได้บ่
เฮ็ดทีมใดค่ะ
ซิมได้ เอาแม่บ่าวต้นกล้า
ปลอดภัยแล้วทีมเดียว
ซิมเดียว
ไปแกงก่อน
เอาไปแกงครับก่อนครับพี่น้องครับเอา
งามอยู่วะ
ก็ยอม
แม่ค้าหรือเห็ด
แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้างาม
เอ้ยข่อยบ่ไปใส่ดอกไปไทยไปขายนี่ล่ะ
เฮ็ดพอจะแม่
แม่ค้างามก็เห็นเอา โลละสามร้อยบาทครับพี่น้องครับตลาดช่องตะโอมื้อนี้สตาร์ทอยู่ที่โลละสามร้อยบาทครับ เห็ดเผาะอ่อนๆมันก็จะมีปนไฟในจังหน่อยนะครับแต่ว่าเพิ่นให้เลือกอยู่ครับเอา ผู้ใดเลือกเป็นก็เลือกได้
ไปเบิ่งข้างหน้าอีกก่อน
ผู้ใดเลือกได้ก็เลือกเอานะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นให้เลือกอยู่เพิ่นให้เลือกอยู่
ว่าเป็นไทยหนาเตรียมหรอบ่
โอ้อ่อนๆเลย
อันนี้มันก็สิมีปลายปน
เลือกได้เลือกได้เนาะ
กล้องให้ไทยให้ไทยข่อยไปไทยไผบ่ล่ะ
เลือกได้เด้อครับพี่น้องครับ
ไทยได้ไหมค่ะ
งามๆโลละสามร้อยบาท อู้หลายครับครับไอ้ตลาด จังสีเลยมื้อนี้คักขนาด เห็ดเผาะเต็มอัตรามื้อนี้ แต่ว่าอู้ยคนหลายฮะ ยังบ่ทันได้เข้าฮอดตลาดข้างในเด้อครับข้างในพู้นเพิ่นจะจะเป็นแบบตลาดที่เพิ่นขายหลายดีตัวนี้ อยู่ริมทางนะครับตัวนี้ ปาดติโท
หนังโลสามร้อย
เห็ดเผาะ
เปิดพี่น้อง สมกับพี่น้องทั้งฝั่งไทยมาหลายอยู่รถติดอยู่พุ่นว่าบ้านสองสามร้อยคันคันนี้เขามาอยู่
เผาะหนัง โลละสามร้อยบาท
มาบ่ทันใดยังอยู่ด่านพุ่น ประมาณสามร้อยกว่าคันพุ่นละติดแต่บ้านน้องแสงพุ่นมาฮอดนี่
โอ้หลายเลยครับ
ติดแต่น้องแสงพุ่น
บางคนลงยางเอาก็มี ลงยางถารถ ปาดติโทเห็ดเผาะ
เศร้าเบิ่งดูแล้วมันเป็นจังได
โลละสามร้อยบ่ครับ
สามร้อย
โลละสามร้อยบาท
บัดออกมาแล้วก็สิบ่เมื่อก่อนออกปะ
เลือก เพิ่นให้เลือกได้เด้อพี่น้องครับเอาผู้ใดมักเลือกกันนะ
ผู้สาวขายข้าวเมา
เห็ดเผาะหนังเผาะไฟก็จะติดมานิดหน่อยนะครับมีเห็ดเผาะไฟรวมมานำจักหน่อยหืม
จ้า
อืม
เราเราขยับออกมาเนี่ยตอนนั้นเราขายอยู่ภาคผม
โอ้ยเห็ดเผาะแม่
พออ่อนๆแต่ว่า
หลายอีหลีพี่น้องครับเห็ดเผาะท่านนี่ เต็มถุงเลย
อีหยังเนี่ยสิพ่อกิโลกิโล
ปาดติโทเห็ดเผาะแม่
ใช่เดี๋ยวๆนี่ลูกแถม
ทางนี้เพิ่นขายโลเท่าใดท่านครับ
หนึ่งสามร้อย
โลหนึ่งสามร้อยคือกันเด้อพี่น้องครับเลือกได้เด้อนี่คืออีแม่เราเลือกอยู่นะ
เลือกได้เลือกได้ อ้าว
โอ้หอมๆเลยครับ
ใช่เดี๋ยวได้แม่
อ่อนๆหอมๆเลย
อ่า
โอ้ใหม่ๆใหม่ๆเลยนะครับเห็ดเผาะครับมันมีหลายร้านนะพี่น้องครับผู้ใดมาก็เฮาก็เลือกเบิ่งเอา หมองอ่อนหมองแก่จังซี่นะครับเฮาเลือกเลือกได้ครับ โอ้บรรยากาศขย้อนเป็นทางเข้าเด้อครับพี่น้องครับมันขายใหญ่ขึ้นมาฮอดทางเข้า ที่จริงแล้วหม้องเพิ่นขายของป่าอีหลีเด้อพี่น้องพู้นนะครับจะอยู่ พู้นล่ะพู้นที่เป็นสังกะสีไกลๆพู้นครับเป็นโดมอยู่ไกลๆพู้นนะ แต่ว่าเพิ่นเอาออกมานั่งขายฝั่ง ส่ำว่าทางเข้าเนาะครับเนาะ ข้ามด่านเข้ามา สี่ห้าร้อยเมตรนี่แหละครับมาฮอดตรงนั้นเพิ่นก็จะวางขายตรงนั้นนำเลย บรรยากาศมื้อนี้ครับถือว่าคึกคักอีหลี ตลาดช่องตาอูครับเป็นตลาดฝั่งลาวเด้อพี่น้องครับ แต่ว่าก็อยู่ติดชายแดนไทยอำเภอบุณฑริกเฮานี่แหละ ข้ามทางข้ามด่านมาบ่ไกลครับ สามารถมาซื้อได้ตลาดเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับพี่น้องครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ มีทุกมื้อเริ่ม เพิ่นเริ่มขายตั้งแต่แปดโมงครับเพราะว่าด่านเปิดแปดโมง ไปพี่น้องครับพุ่นละไปชมบรรยากาศทั้งพุ่นนำกันครับ เอามาแต่เช้าเด้อพี่น้องครับจะได้ของดี ได้เลือกก้อนหมู่กันนะ ด่านเปิดแปดโมงครับมาเบิ่งนำกัน ปาดแมงจีนูนเรา
โอ้แน่มานึกว่าเพิ่นเอาเห็ดเผาะใส่แยงแต่แถมแมงกินนู่นแต่ละแม่คือบ่ได้เห็ดเผาะน้ำเพิ่นบ่เนี่ย
บ่แม่นแมงจีนูน
ได้อยู่นี่ได้
โอ้ผู้ใด
ได้แล้วบ่แม่ปาด
ได้นี่ว่าแม่นซื้อเป็นพันนี่โอ้ยเอาไปหยาบได้นี่
เอาไปยากบ่ครับ
เออพี่นี่โอ้ยแพงแฮง
คนละถุง
นี่บอกผู้เว่าให้ฟัง
ครับ ครับผม ส่วนใหญ่เป็น ครับ นี่ล่ะ
โลเท่าใดเนาะครับแม่ค้าเห็ดเผาะเพิ่น
สามร้อยจะสามร้อย
สามร้อยเห็ดเผาะ
แม่นให้พอหนัง
เผาะหนัง
มึงเนี่ยแม่งกินนู่นเรากำลังแพ็ค
บู้นี่ครับอ่อนๆเลยเด่น
ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงเท่าไหร่ครับ
หอมๆเลยครับอ่อนเด้อพี่น้องครับเนี่ยโลละสามร้อยบาทโลละสามร้อยบาทเลย
อันนี้เท่าไหร่ไหมคะ ถุงถุงถุงเท่าไหร่น้ำเจ้าฮะ
<laughs>
ถุงละร้อย
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยให้ถุงไปพร้อม
ผมเราสั่งกิโลเอา
เพิ่นให้ถุงนำเลยครับแมงจีนน
ร้อยเดียวร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
สามร้อยหกสิบต่อ
ตรงใหญ่สามร้อยหกสิบบาท
อ๋อโลหนึ่งหนึ่งกิโล
นี่บ่ ปาดที่โท
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบจ้ะ
ไม่ที่กินทนเนี่ย
โลเดียวจ้ะ
<laughs> บักหลายนี่เนี่ยถุงละร้อยก็ได้บักหลายหนึ่งเพิ่นสั่งกิโลเอาเด้อครับแมงจีนนทางนี้เนาะปาดอ่อนซ้อนเห็ดเผาะ
ไอ้มีโทรศัพท์กับเบิ่งในโทรศัพท์บาทนี่
ขาวๆเลยโปรโมทให้เพิ่นมาเลาะแม่เพิ่นมาหลายหลายรถติดยาวเลยเด้ผมเข้ามานั่นฟังไทยมาหลายครับมื้อนี้เอาครับพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศตลาดช่องตาอูครับตลาดลาวใต้เมืองสุขุมาแขวงจำปาสักมื้อนี้เต็มไปด้วยเห็ดเผาะครับ
ถอดแล้วเลย
เห็ดเผาะเห็ดเผาะอ่อนๆ
สามร้อย
โอ้
แก้มกันจ้า
ยางใหม่ๆขาวๆเลยครับ
ผสมกัน ใหม่ๆงามเลย
ใหม่ๆขาวๆงามๆงามอยู่เด้แต่ว่ามันร่วมกันจักหน่อยบ่ครับ
แม่นจ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้ไปหาเอง
ร่วมอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันก็อ่อน
อ่อน
โดยเราบ่ได้ไปหาเองเรารับเขามาเราก็เลยเลือกบ่ได้
อ๋อ ครับเพิ่นไปรับต่อมาอีกที่นะครับมันก็จะรวมเห็ดเผาะฝ่ายมานำจักหน่อยโลละสามร้อยบาทก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ
ซอยในได้จ้ะเด้อ
ครับให้เลาะคักก่อนแม่นเดี๋ยวจังเลาะมาเบิ่งคักเด้อพี่น้องครับเห็ดเผาะ
นู่นเด้อจ้ะเด้อ
ฝ่ายเห็ดเผาะหนังร่วมกันมาหั่นล่ะครับพี่น้องครับเพิ่นก็บ่ได้ตั๋วดอกมันจะมีทั้งหนังทั้งฝ่ายนะเฮาถามแม่ค้าเบิ่งก่อนก็ได้นะครับถ้าเป็นหนังล้วนๆเลยนี่จะอยู่ที่โลละห้าร้อยพุ่นล่ะครับผมว่าแต่ว่าบ่ทันเห็นอยู่โลเท่าใดเนาะแม่ค้าทางนี้สามร้อยคือกันเด้อครับสามร้อยคือกันทุกเจ้าเลยเห็ดเผาะอ่อนอ่อนๆงามๆจังซี่ล่ะครับเนี่ยเป็นเห็ดเผาะหนังบ่ครับหรือรวมกันบ่
รวมรวมจ้ะรวมคันนังแท้ที่หาร้อย
อ๋อ ครับหนังแท้อยู่ห้าร้อยเนาะรวมกับพอซื้อครับมันอ่อนเด้อครับพี่น้องครับ
อ่อนอ่อนน่ะพี่อ่อนอ่อน
แม่นน่ะหอมๆเด้อครับพี่น้องครับ
เฮ็ดบ้านนี่
อืมเพิ่นเก็บว่านนี่ครับใหม่ๆเลยเนี่ยพอซื้ออยู่ครับโลละสามร้อยบาทครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางผีจักหน่อยป๊าดทางนั้นเพิ่นแก่เห็ดไหมขนเห็ดมาอ่าพี่น้องครับคักอีหลีไหมเห็ดเผาะไหมอ่อนๆขาวๆจังซี่เลยนี่เพิ่นเลือกมันเลือกได้นะครับเลือกได้ทางนี้ก็เห็ดเผาะคือกัน
เอาข้ามเอา
สามร้อยจ้ะ
สามร้อยเขาเลือกได้เลยบ่ครับ
เลือกได้
อ๋อเพิ่นให้เลือกได้
ไปร้านใดก็มีแต่ผู้ลูกๆค่ำๆ
บ่หลวบบ่ข้ามเด้อนี่จกเอาข้าม
จกก่อน <laughs> คากหลายครับบ่รู้บ่คำเด้อจกเอาเลยเพิ่นว่าระวังรถเด้อบ่าวจนทั้ง เห็ดเผาะครับพี่น้องครับเห็ดเผาะหนังหนังกับฝ้ายอะนะรวมๆกัน
เฮ็ดเด้อ
โลละสามร้อยบาท สามร้อย สามร้อยครับพี่น้องครับนี่ เต็มไปด้วยเห็ดเผาะครับมื้อนี้ตลาดช่องตาอู พี่น้องฟังไทยเฮามาซื้อเอาเด้อครับเด้อเห็ดเผาะอ่อนๆงามๆเลย
แม่เด้อสามร้อยแม่เฮ็ดเด้อจ้า
สามร้อยบาทอาจจะร่วมเห็ดเผาะไฟเนี่ยจักหน่อยครับ
ผมมาแต่เขมราฐ
อ่าอีพอมาได้แนวแก่ แก่เมื่อยครับก่อน ได้แนวแก่เมื่อยเนาะพ่อเนาะ <laughs> อู้พ่อมาซื้อหยังมื้อนี้
โอ้ยพอมาเดาะเด่นซื้อ
โอ้พ่อมาเลาะซื่อๆ มาหาเบิ่งบรรยากาศฟังลาวเนาะพ่อเนาะ โอ้คักแน่อีหลีครับพี่น้องครับตลาด ช่องตะอูครับตลาดเห็ดเผาะเด้อมื้อนี้ครับเห็ดเผาะหลายหลายครับ สุดเล่งไปนี่ครับมีแต่เห็ดเผาะทุกเจ้าครับเริ่มต้นอยู่ที่โลละสามร้อยบาท เห็ดเผาะเห็ดเผาะครับมีแต่เห็ดเผาะงามๆ อ่าเห็ดเผาะเรา โลเท่าไหร่ล่ะแม่ค้านี่
โลสองร้อยแปดจ้า
เอาสองร้อยแปดสิบเท่านั้น ของเพิ่นสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ เป็นเห็ดเผาะหนังบ่ครับหรือฝ้าย
จ้า
เป็นร่วมๆกันจักหน่อยเนาะ แต่ว่าอ่อนๆเด้อพี่น้องครับหอมๆยังใหม่ๆอ่อนๆเลย
ซอยในจักโล
ครับเดี๋ยวให้เลาะเบิ่งเขาก่อนจักหน่อยครับดูนะ ข้างนี้ก็เห็ดเผาะครับ
เฮ็ดคักในโทรศัพท์
อ่าเห็ดเผาะเนี่ย
จ้าเฮ็ดจ้าเฮ็ดพอนังอ่อน
เริ่มต้นอยู่สองร้อยแปดสิบก็มีเด้อพี่น้องครับ
สองร้อยแปดก็ได้เด้อจ้า
ต่อเอาครับสองร้อยแปดสิบก็ได้ อ๋อที่โทพี่น้องครับคักแน่อีหลี เห็ดเผาะล้นตลาดครับตลาดช่องตะอูมื้อนี้มีแต่เห็ดเผาะล้วนๆครับ เห็ดเผาะหลายแห่งครับช่วงนี้
มามาเฮ็ดเฮ็ดนะเฮ็ดเด้อ
โลเท่าไหร่เนาะของเพิ่นครับสามร้อยบาท
มันจะบ่ได้ขึ้น
โลละสามร้อยบาทจีโน่นก็มีแล้ว อู้พี่น้องครับ บรรยากาศที่ว่าคึกคักแห้งครับวันนี้ครับตลาดช่องตะอู โพดโพเฮ็ดเพาะครับ หลายคักอีหลีมามันหลายเจ้านะพี่น้องเฮาเลือกเอา เลาะเอาถามเอาครับ เพิ่นว่าสามร้อยเฮาต่อรองราคาลงมาก็ได้เด้อ
กิโลร้อยเดียวค่ะ
จีโน่นจีโน่นร้อยเดียวเท่านี้ จีโน่นไข่ตัวใหญ่ๆ อาดแม่งจีโน่นเหรอ ร้อยหนึ่งบ่ครับนั่นอ๋อปีโถ จีโน่นร้อยหนึ่ง ที่แม่มาซื้อจีโน่นไปตำบ่ แม่เรามาเอาแมงจีโน่นครับ เพราะหนังบ่ครับ ผมระเบิ่งบ่เป็น
มีไฟ
แม่นบ่
หนังมันสิกรอบ
อ๋อ
หนังโลสามร้
อ๋อ หนังล้วนโลละห้าร้อยเด้อพี่น้องครับถ้าเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายร่วมกันอยู่ที่โลละสามร้อยบาทเบิ่งพ่อแม่เบิ่งบรรยากาศ อุ้ยขากไหนได้หรอบ่เห็ดเผาะน่ะ พากันได้หรอบ่ โอ้ บัดสิเมื่อจังเอา อุ้ยขากแน่อีหลีครับพี่น้องครับ นี่แต่เห็ดเผาะเดี๋ยวนี้ เห็ดเผาะนั่นก็เห็ดเผาะ ตลาดช่องตะอูครับมื้อนี้ครับเห็ดเผาะคักอีหลี ปาดที่โท อลังการเห็ดเผาะครับ หันไปใส่บ่มีหยังครับมีแต่เห็ดเผาะไหวสวยเลยมื้อนี้ นี่แต่อ่อนๆนะครับยังอ่อนๆอยู่เห็ดเผาะแต่ว่าก็จะ รวมๆกันนะเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายร่วมกัน ผู้ใดเลือกเป็นก็เลือกเอาครับบางพี่น้องฟังไทยเฮาโอ้ยตัวนะ เพิ่นหิวเห็ดไหม หิวเห็ดเผาะ คักแน่อีหลีครับพี่น้องครับตลาดช่องตะอูมื้อนี้ มีแต่เห็ดเผาะล้วนๆนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยครับแต่ว่าเฮาต่อราคาเอาได้ ตลาดช่องตะอูตลาดลาวครับเมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก อันนี้ก็เห็ดเผาะคือกัน เลือกได้เลือกได้เด้อครับดอกใหญ่ๆ เห็ดเผาะดอกใหญ่ๆขาวๆจังซี่เลยครับนี่ โลละสามร้อยเว้าจ้าดีต่อรองแม่ค้าเพิ่นก็จะลดให้ <laughs> เดี๋ยวลดให้เดี๋ยวลดให้แม่ค้าเพิ่นว่าเอามาเลาะเบิ่งครับ จ้า ตลาดช่องตะอูครับ ทางนี้เพิ่นก็กำลังเลือกเอา <laughs> โลละสามร้อยพี่น้องครับเลือกได้ แม่ค้าเพิ่นบ่ตัวดอกมันจะมีทั้งเพาะหนัง เพาะฝ้ายนะครับรวมๆกันหั่นล่ะเพิ่นก็รับมาอีกที่เพิ่นว่า ปาดเห็ดเผาะแหม หันไปไสก็มีแต่เห็ดเผาะ ทางนี้แม่ค้าขายโลเท่าใดเนาะทางนี้ สามร้อยคือกันทุกเจ้าเด้อครับ ตลาดช่องตะอูมื้อนี้อยู่ที่โลละสามร้อยบาทครับ อ่าสนุกเลือกครับไปมาช่องตะอูช่วงนี้จะเป็นเห็ดเผาะหลายอีหลีพี่น้องครับ นี่แต่เห็ดเผาะงามๆเลย เห็ดเผาะดอกขาวๆดอกใหญ่ๆครับ เริ่มต้นอยู่ที่โลละสามร้อยบาทเด้อครับทางนี้ทางช่องตะอูคือกันเบิดทุกเจ้าเด้อครับ แล้วแต่เฮามักเจ้าใด เลือกเอาได้
เก็บเห็ดเห็ดก็เก็บมาใหม่ๆเห็ดเผาะนะจ๊ะได้เห็ดเผาะนะ
อู้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลย เห็ดเผาะเห็ดเผาะครับเห็ดเผาะทางนี้โลเท่าไหร่ครับทางนี้ สามร้อยคือกันเบิดเนาะครับเนาะสามร้อยคือกันเบิดเด้อครับเบิดทุกเจ้าเลย หลายอีหลีครับ อ๋อทางนี้อีหยังเนี่ย เห็ดปวกอีหยังคือดอกใหญ่แท้ ปาดครับพี่น้องครับเพชรอหย่างแนวนี้ เห็ดปวกไง โลจังใดละแม่นี่เฮาขาย โลละหกร้อยบาทเพิ่นนั่นสั่งโลเท่าไหร่ก็ อ๋อโลละหกร้อยบาท เห็ดปวกดอกบักใหญ่นึงครับโลละหกร้อยบาท ปาดที่โต ทางนี้เพิ่นเฮ็ดจานเท่าใดซั่นครับเนี่ย จานละสองร้อยบาท คือดอกใหญ่แท้ โอ้ยังแข็งๆอยู่ ดอกใหญ่ๆครับเห็ดปวกอีหยังบ่แนวนี่ เห็ดปวกผู้ เห็ดปวก เห็ดปวกผู้เห็ดปวกเขาใหญ่กว่าเห็ดปวกบ้านเฮาดอกบักใหญ่เพ้อเบ้อเลยครับ ทางนี้ปลา ปลาเปลี่ยนปลาเปลี่ยนปลาเปลี่ยนทางนี้ก็มีนะครับ เห็ดเผาะ นี่ก็เห็ดเผาะแมงจีนูน อุ้ย กากแน่อีหลีมื้อนี้ ทางนั้นไปไสกันล่ะไปพุ่น บรรยากาศกำลังคึกคักอยู่เด้อพี่น้องครับตอนนี้ เวลาเก้าโมงครับเก้าโมงครึ่งก็ยังถือว่าคึกคักอากาศบ่ร้อนปานใดครับมื้อนี้ ทางนี้มีดอกกระเจียวลำอีหลอก ลำอีหลอกดอกกระเจียวแมงจีนูนเห็ดเผาะหนัง หนังแท้ครับหนังแท้เพิ่นจะขายกันอยู่ที่ โลละห้าร้อยบาทเนาะ ลำกระพุก มีคือกันกับบ้านเฮาลำอีหลอก ตัวนี้ คือขาวก่อนร่อนแต่เพิ่นล้างให้
อันนี้ล่างเฮ็ดพอฝ่ายล่าง
อ๋อเห็ดเผาะฝ้ายเพิ่นล้างแล้ว อืม แม่ขายจังไดนะครับ
อันนี้โลหนึ่ง สามร้อย
โลละสามร้อย
อันนี้สองร้อยห้าตัวล่างแล้วมันบ่บ่เต็มโล
อ๋อ โลละสามร้อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขากลับไปแล้วเดี๋ยวผมเลาะลูกเลาะมาเบิ่งครับ
มัดละห้าบาท
ดอกกระเจียวก็มัดละห้าบาทมัดบักใหญ่ อืมห้ามัดเศร้าบาทได้อพี่น้องครับ ตลาดทางนี้เพิ่นก็ใช้เงินบาทเงินบาทคือกันนะครับบ่แม่นเงินกีบเด้อเป็นเงินบาทไทยเฮานี่แหละ เบิ่งเห็ดเผาะเพิ่น โอ้ยเพิ่นไปหาจังได๋คือคักแท้นี่ เอาคาดไปกวาดเอาอ๋อเพิ่นไปซื้อ แม่ค้าก็รับต่อมาคือกันเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นก็รับต่อมาคือกันแต่ว่า เอ้ย ถ้าหนังแท้โลละห้าร้อยบาทครับ
โลร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ <laughs> นั่นนั่น <laughs> เอ้าปลาก็มี มีปลาปากปลานกเขาบ่เนี่ย ปลาอีกำอีตูครับเห็ดบดก็เห็ดบดป่า บ้านเพิ่นจะมีแต่เห็ดป่าเด้อครับส่วนหลาย แม่นบ่แม่ค้าแม่นเห็ดป่าบ่
เห็ดป่า
เห็ดป่าเห็ดบดเพิ่นขายโลเท่าใดครับ
เห็ดบดโลสองร้อย
โลละสองร้อยเท่านั้นเด้อครับเห็ดบดป่า ยังอ่อนๆงามๆเลย โอ้เห็ดเผาะอีแม่ละปาดออกแม่ ดอกใหญ่ๆบ่ได้แก่เด้อพี่น้องนี่ดอกใหญ่ๆก็อ่อนๆขาวๆเลย พุ่นน่ะ ป๊าดเห็ดเผาะแล้วแม่ เพาะหนังบ่แม่นหรือเห็ดเผาะฝ้ายเอารวมกันบ่
พอหนังจ้ะตัวนี้ฝ้าย
อืมโอ้พุ่น
ตัวนั้นหนัง
ฝ้ายมันจะดอกขาวๆเห็ดเผาะฝ้ายกับเห็ดเผาะหนังหึ แมงจีโน่นก็หลายเด้อครับนี่เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นถุงเป็นถุงจังซี่ มาเด้อพี่น้องฟังไทยเด้อครับ เข้ามาหลายๆมื้อนี้เห็ดเผาะอยู่ช่องตาอูครับ ตลาดช่องตาอูมี
แม่หนังในฝ้าย
เห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายเลยเป็นเห็ดรวมๆก็มีครับหลายครับ โอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ครับ คักอีหลีมื้อนี้ โพดโพเห็ดเผาะ
โลละสามร้อยสี่สิบ
โอ้
นี่เด้เลือกเห็ดเพาะน้ำเพิ่น
ใส่นี่บ่
บอกผมซื้อ
เพิ่นซื้อมาเท่าใดล่ะครับนี่ถุงนี่
สามร้อยกว่า มันว่าสามร้อยสี่สิบ
นี่นะ ป๊าดมันแม่นบ่
มันสิได้หลาย
คือสิหลายแท้
ซื้อไปพูดพูด
ผมเบิ่งมาหันคือจังบ่ถุงใหญ่ปานนี้ เอาได้มาบักหลายหนึ่งสามร้อยกว่าบาทครับแมงจีนูน เอาพี่พี่น้องทางนี้แม่นหยังซั่นนี่ โอ้มีแต่เห็ดเผาะเต็มตลาดเลยครับนี่เห็ดเผาะแมงจีนูนไหม เพิ่นนะ สุดยอดบรรยากาศดีครับตลาดช่องตาอูมื้อนี้ คักแน่อีหลีเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายเป็นจังไดคือพากันเลือกล่ะทางนี้ โลเท่าใดทางนี้ครับ สองร้อยห้าสิบ เอาหาเลาะเบิ่งเอา หอมกินหอมกินเห็ดขึ้นมาครับยังใหม่ๆเลยนะนี่หอมหอม
เฮ็ดนั่นยังใหม่ๆเขาเฮ็ดเขาเก็บบ้าน
อืม หอมเลยครับเห็ดเผาะใหม่มันจะมีกลิ่นหอมแบบ
ได้หนังหก แนะนำมาตัวนี้
กลิ่นหอมแห้งๆ
สี่แปด
อุ้ยครับพี่น้องครับอ่อนๆเลย มันจะเป็นเห็ดเผาะร่วมเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายร่วมกันเอาช่องตาอูช่วงนี้ประมาณนี้แหละครับ
จันทร์ที่เท่าไหร่มื้อนี้
สิบสอง
วันจันทร์ที่สิบสองครับวันหยุด เชยวันหยุด
สุดยอดบรรยากาศครับตลาดเหล้าช่องตาอูมื้อนี้เห็ดเผาะล้วนๆอวยสวย หลายหลาย